สนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ
เอาละครับผมช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกับคุณพ่อเนี่ยจะมาทำเมนูซึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่ดีแต่วันนี้ผมจะมีสูตรพิเศษมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยครับผมสวัสดีครับ
ดีแบบนี้ลูก
วันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรกันดีพ่อ
วันนี้เป็นจานของโอ๊ก
ให้ผมคิดเหรอเอาเปรียบตลอดเลย
โอ๊กคิดมาหน่อย
วันนี้เราทำเป็นเบอร์เกอร์หมูนะครับผมแต่ว่าที่แปลกกว่านี้วันนี้ผมจะทำเบอร์เกอร์หมูซึ่งมีวุ้นเส้นอยู่ข้างในด้วยแล้วก็ผมจะเสิร์ฟกับซอสบาร์บีคิววันนี้
โอเคพ่อทำเบอร์เกอร์โอ๊กจัดการเรื่องบาร์บีคิวเสร็จโอเคโอเค
แต่ผมทำ ซอสบาร์บีคิวซอส บาร์บีคิวซอสเนี่ยจะเหมือนที่ผมเคยโชว์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ก็จะมีตัวหัวหอมมีกระเทียมแล้วก็จะมีเป็นตัวพริกแห้งผมได้เอาเม็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำเพราะว่า ตัวเม็ดเขาเนี่ยถ้ามันตอนที่เรานำไปปั่นเนี่ยแล้วเม็ดแตกเนี่ยจะมีความขมออกมาจากตัวเม็ด ครึ่งหนึ่งก็พอ นี่เราก็ซอยหอมก่อนอย่างแรกเลย เดี๋ยวเราก็เทียมสักประมาณสัก 4 กีบก็พอนะครับผมไม่ต้องเยอะมาก
เดี๋ยวเราก็มีหมู หอมสักหอมหนึ่ง
นี่พ่อผมก็ใส่หัวหอมนะครับ
เดี๋ยวมีเนยสักหน่อยหนึ่ง
นะ
โรยเกลือ โรยเกลือพอประมาณนะ
ตอนนี้ก็มีอะไรบ้างนะพ่อข้างในมีหอมมีเนย
จะมีหัวหอมที่ผัดอยู่แล้วหมูบด แม่เนยหน่อยหนึ่งเกลือพริกไทยเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวเราจะผัดตัวหัวหอมกับตัวกระเทียมก่อน
ต้องใส่ไข่สักฟองหนึ่งเลย
ใส่ไข่เพื่อให้มันติดนะ
ไม่ใส่มัน
ใส่ไข่ทำไมพ่อ
ก็มันให้มันติดก่อนผมกลัวเดี๋ยว
ให้อยู่ด้วยกันนะกลัวจะแตก
ก็มันอยู่กันผมกลัวเดี๋ยวมีเนยด้วยเนยให้มันนุ่ม วุ้นเส้นให้มันนุ่มแต่ต้องมาอะไรมันให้มันเกาะกันข้างนั้นสิ
วุ้นเส้นอีก โอเคได้แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าด้วยนะครับผม แผ่นขึ้นก่อน ในการที่เราจะเอาเม็ดออกเนี่ยเราสามารถใช้ช้อนขูดออกก็ได้หรือว่าเราจะใช้มีดตัดก็ได้นะครับผม กระเทียมได้สีแล้วนะครับผมเราก็ใส่ของลงไปเลย
แต่โอ๊กกลัวอะไรบ้าง
อะไรพ่อ
แล้วพ่อใส่ผักชีสักหน่อยหนึ่ง
ได้
พอให้มันสีให้มันมีสีหน่อยหนึ่ง
ดีเลย ในการที่จะใช้ช้อนในการเอาเม็ดออกก็คือเราก็หาช้อนเล็กๆนะครับ นี่ก็ได้ละหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้มีดก็ทำคล้ายๆกัน กดข้างหลังเขาไว้แล้วก็มีดกดข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับผมกดแล้วก็ไหลตามนิ้วมาเรื่อยๆ
ใส่ก้านผักชีหน่อย ให้มันหอมดิ
ก็คือจะออกมาเหมือนกัน โดยที่เราจะไม่เสียพริกไปเลยนะครับผมทำได้2อย่างแล้วหอมเริ่มใสเนี่ยเราก็เอาพริกนะครับผมที่แช่น้ำเนี่ยเอาน้ำออกด้วย
ให้มันหอมดิ
ใส่ลงไปหมดผมเผ็ดๆเลย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอใส่ไปเลย เดี๋ยวมันเส้นคิดว่าใช้ได้แล้วให้มันบีบแห้งมันหน่อยนี่ละเดี๋ยวครับใช้อย่างนี้
นี่เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าไงเราเดี๋ยวเราจะนำมาปั่นอยู่ดีงั้นก็ไม่จำเป็นว่าต้องชิ้นเท่ากันเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยพริกหยวกสัก2ลูกนะครับในการใส่ลงไปตรงนี้ส่วนมากบางคนอาจจะแบบหั่นวุ่นวายเราหั่นลงไปก่อนหนึ่งตรงกลางแล้วก็ ตัดข้างๆนี้ออกเปิดอย่างนี้นะครับผมจะได้ตัดง่าย นี่เราก็ แบ่งครึ่ง
โอเคคิดว่าใช้ได้แล้ว เราใช้ถุงมือผสมกัน
ในการผัดตอนแรกเนี่ยเราต้องผัดให้ทุกอย่างได้กลิ่นหอมมาก่อนนะครับได้กลิ่นเขาขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยเติมน้ำลงไป
พ่อต้องทำแพตตี้เล็กน้อยเล็กน้อยใช่ป่ะ
เล็กๆใช่
โอเค
คือตอนนี้ผัดจนทุกอย่างหอมแล้วแล้วเราได้กลิ่นแล้วก็ตัวพริกหยวกเนี่ยเริ่มสลดแล้วเราก็จะเติมเป็นตัว tomato sauce นะครับผม ผมขอใส่น้ำเพิ่มหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับผมจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูขาวของฝรั่งก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูไทยก็ได้ครับเหมือนกันแล้วตามด้วยน้ำตาลนะครับอย่าเยอะมาก แล้วก็ตามด้วยตัว ketchup สักนิดนึงตัว ketchup เนี่ยมีหลายรสชาติทั้ง vinegar อยู่แล้วแล้วก็ตัวมะเขือเทศทำให้รสชาติตัวซอสเราเนี่ยเข้มข้นด้วย
อ่ะ
แล้วก็ใส่เกลือสักหน่อยครับ
มาโอเค
แล้วเราก็จะเตรียมน้ำมันเนี่ยเอาไปทอดตัววุ้นเส้นด้วยพ่อผมก็จะเริ่มทอดเบอร์เกอร์แต่ผมจะทอดที่นี่เหมือนกันทอดวุ้นเส้นแต่ว่ารอตอนสุดท้ายดีกว่าจะได้กรอบๆหน่อย เดี๋ยวเรานำวุ้นเส้นตัวที่เหลือเมื่อกี้ครับผมเรามาทอดเตรียมไว้เลยเพื่อที่จะได้แต่งจานทิ้งไว้ข้างบนดีกว่า ใส่ลงไปทีนึงอย่าใส่เยอะมากครับ ผมลองเช็คหน่อยว่าตัวพริกเนี่ยสุกหรือยังโอเคเริ่มพริกนิ่มแล้วตัวซอสเนี่ยไปปั่นเลยแล้วก็เตรียมที่ปั่นแล้วก็ตัว ที่กรองด้วย ไงพ่อเบอร์เกอร์พร้อมไหม
เรียบร้อยแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจแน่ใจ เอามามันพักเลย แล้วพอครับ โอเค
พร้อม
พ่อพร้อมแล้วเข้ามาเลย อะไรลูก
จานนี้ได้ไหมได้ใส่ลงไปตรงกลางจานก็พอนิดหน่อย เราอาจจะลงแบบสับบางก็ได้สับพันปลานิดนึง
พอใส่บนเส้นตรงกลางอ่ะ เอาเลยครับ
โอเคเราอาจจะโรยพาสลีย์สักนิดนึง
โอเค
ผงปาปริก้าสักนิดนึงนะผม ดีตรงนี้นะ
นะมันเป็นตรงกลางเลยลูก
นี่เผื่อบางคนอยากได้เผ็ด
ซอสสีสวยมากนะ
อยากได้ไม่เผ็ด โอเคเอาละครับนี่ก็เมนูชื่ออะไรดีพ่อ
นี่ภาษาฝรั่งใช่เปล่า
ภาษาฝรั่งก่อนภาษาอังกฤษก่อน
Common minced pork and glass noodle patties
อ่า ฮะ
with barbecue sauce
โอเค
เดี๋ยวนี้ลูกต้องเอาไทย
พ่อชอบโยนของยากมาให้ผมตลอดเลย
มันไทยอันนี้ไทยสิครับ
โอเคชื่อไทยก็จะเป็นเบอร์เกอร์หมูบดกับวุ้นเส้นนะครับผมเสิร์ฟพร้อมกับเป็นบาร์บีคิวซอสแล้วกันตอนนี้ผมกับพ่อเนี่ยขอลองชิมก่อนว่าวุ้นเส้นกับเบอร์เกอร์เนี่ยจะเข้ากันหรือเปล่า ผมคิดว่าวุ้นเส้นเนี่ยช่วย texture ได้เยอะมากสำหรับจานนี้พอเจอวุ้นเส้นเข้าไปข้างในเนี่ยทำให้ตัวหมูเนี่ยนุ่มขึ้นความกรอบจากวุ้นเส้นทอดข้างบนเนี่ยช่วยให้ตัวเบอร์เกอร์เนี่ยกรอบด้วย
ซอสแบบนี้มันดีมันทำลงหน้าได้
เราซอสอาจจะทำไว้ล่วงหน้าสัก 2-3 วันไม่มีปัญหาหรือว่าเตรียมของวันนี้พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ตอนเย็นกลับมาทำกันยังได้เลยถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีเมนูที่น่าสนใจแบบนี้เราสามารถเขียนเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันใน
ได้ได้ ใช่
Facebook ของทางเชฟมือทองได้นะครับผมโอเคงั้นวันนี้ผมกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ